สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็จัดทำสวนนะคะ หลังบ้านทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว วันนี้แม่บ้านไม่ได้มาทำนะคะ จัดทำเองนะคะ ก็เอาดอกไม้สวยๆในบ้านให้ทุกคนรับชมก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยออกไปดูหลังบ้าน ยังเหลือเยอะนะคะงาน <laughs> ก็เอาดอกไม้สวยๆให้ทุกคนรับชมก่อนเนาะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งดื่มกาแฟช่วงในบ้านนะคะ ทุกคนเห็นต้นนี้ไหมคะอือฮึให้น้ำเยอะมากเขาดื่มน้ำเยอะมากเลยเหมือนต้นอะไรไม่รู้แต่ดอกเขาสวยนะคะ ที่ ลูกสาวซื้อมาให้นะคะ ตอนที่มาเยี่ยมนะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูหลังบ้านกันนะคะ โอเค โทษนะแป๊บนึงนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานเนี้ยก็คิดว่า จะทำตรงนี้ให้เรียบร้อย วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ผลงานสวนดอกไม้เล็กๆของเรา ทุกคนเห็นไหมแห้งแล้วนะ แห้งแล้ว เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นสวนดอกไม้เล็กๆของเรา ทุกอย่างเรียบร้อย ทำความสะอาดเช็ดถูเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือที่ เมื่อวานทุกคนก็เห็นอีกแบบหนึ่งเนาะวันนี้ก็ จัดการเองนะคะ ลงมือเองด้วยนะคะ วันนี้ <laughs> ก็ยังเหลือกระถางยังไม่ได้ปลูกนะคะ เนี่ยกระถางนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะไปหาดอกไม้ลงมาให้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อย ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็นี่คืองานของวันนี้นะคะ ก็ยังเหลือฝ้านะคะ เหลือฝ้าข้างบนก็ต้องเช็ดถูให้เอาข้างล่างให้เรียบร้อยก่อน วันนี้ก็ให้ทุกคนได้เห็นนี่คือที่ต่อไปจะนั่งไลฟ์สดตรงเนี้ยนะคะ ที่นั่งดื่มกาแฟ นั่งชมบรรยากาศนะคะ ตรงเนี้ย นี่ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ <laughs> เมื่อวานไลฟ์สดตรงนี้เนาะก็ยังไม่เรียบร้อย ก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ที่ตรงนี้จะทำที่นั่ง ดื่มกาแฟ นั่งชมบรรยากาศนะคะ ก็นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ อ่าฮะบรรยากาศสวยงามมากอ่าฮะ ทุกคนเห็นไหมนี่วันนี้มีแดดด้วย อือก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ร้านดอกไม้ก็ไม่ได้เปิดนะคะ นี่คือแดดจ้าเลยนะวันนี้ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย ทุกคนดูน้องดูน้องดูน้องเป็ดอาบแดดทุกคน <laughs> เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ เออ น้องเป็ดอาบแดดนะคะ แล้วก็น้องห่านอยู่ตรงนู้นน่ะหากินหญ้าอยู่นะคะ นี่คือบรรยากาศสวยงามมากเห็นไหมคะทุกคนเห็นน้องห่านไหมน้องห่านนั่งทานดอกหญ้าอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้ให้ข้าวทีเนาะนี่คือบรรยากาศของวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ เนี่ยน้องเขาก็จะมาอาบแดดอยู่ตรงเนี้ยที่มาคอยก็คือว่าเราให้อาหารนะคะ น้องเป็ดจะไม่ทานข้าวนะคะ จะทานขนมปัง แต่น้องห่านทานข้าวนะคะ ข้าวเราก็มีพร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้น้องห่าน ก็ให้ทุกคนรับชม อากาศวันหยุดนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะทุกคนก็จะพักผ่อน นะ วันนี้ก็เป็นวันที่หลาย ๆ ท่านก็พักผ่อนไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ พอจับกล้องปุ๊บ นกก็วิ่งผ่านทันทีนะคะ อยู่ตั้งนานนกไม่มานะคะ พอจับกล้องปุ๊บ คุณนกก็มาเลย ชอบมากเลยเหรอคะกล้องนะคุณนก <laughs> ก็นี่คือบรรยากาศตอนช่วงเช้า9โมงกว่าๆนะคะ ก็วันนี้ก็งานเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลืออย่างเดียวก็ ไปหาดอกไม้มาเสริมนะคะ มาลงสองกระถางนี้ให้เสร็จนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะได้นั่งชมบรรยากาศนี่หย่อนตูดแล้วหย่อนตูดแล้วนะคะ ก็ แต่ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ชมวิว ชมบรรยากาศแล้วก็ เอาไว้ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศตอนเย็นๆด้วยนะคะนี่ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้อากาศแดดดีด้วย ทุกคนเห็นไหมคะ ก็ได้โอกาสทำคลิปไปด้วย ให้ทุกคนได้รับชมดอกไม้ แล้วก็บรรยากาศด้วยนะคะ เมื่อคืนก็ไลฟ์สดตรงนี้ก็ได้คำชื่นชมจากหลาย ๆ ท่านนะคะ บอกว่าบรรยากาศสวยงามมาก แล้วก็ดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้ก็สวยงาม เนาะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่วันนี้ขอพักผ่อนนะคะ พักผ่อนแบบ รีแลกซ์นะคะ ก็ได้คลิป ให้ทุกคนได้รับชม นี่คือที่ตรงนี้ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ตรงเนี้ยก็จะไปหาดอกไม้มาตั้งบนโต๊ะ แล้วก็เหลืออีกสองกระถางนะคะ ต้องจัดดอกไม้นะคะ จะเอาแบบให้เหมือนกันนะคะ ปีนี้ขอดอกไม้เหมือนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละชนิดนะคะ ก็เป็นพี่น้องกันนั่นเอง ปีที่แล้วก็ ใช้ดอกไม้อีกแบบหนึ่ง ปีนี้ขอเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่า ขอหลาย ๆ ชนิดเนาะผสมผสานกัน จะได้ดูสดใสสวยงามนะคะ ถึงจะมีลมแต่ว่ามีแดดนะคะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมเนาะวันนี้งานก็เริ่มเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะดูแลข้างในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอเป็นแม่บ้านที่น่ารักอีกวันหนึ่งนะคะ <laughs> แค่เอาบรรยากาศให้ทุกคนรับชม คือหลังบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะนั่งดื่มทานกาแฟทานอาหารจิ๊บจ๊อบเล็กๆน้อยๆตอนช่วงบ่ายๆได้นะคะ เช้าๆก็นั่งดื่มกาแฟตรงนี้ได้ ตอนบ่ายๆก็นั่งดื่มกาแฟหรือว่านั่งดื่มน้ำผลไม้ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือทานน้ำผลไม้ แล้วก็นั่งทานผลไม้นั่งอะไรจิ๊บจ๊อบได้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่ที่เล็กๆนะคะ แต่ที่เล็กๆ แต่ว่าที่น่าอยู่นะคะ ก็ยังขาดดอกไม้อย่างเดียวนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆบ้านเช่นกันนะคะ คือหลังบ้านนี้ตอนนี้คือ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะนั่ง ดื่มกาแฟชมดอกไม้สวยๆด้วยแล้วนะคะ โอเคนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ ขอพักผ่อนนะคะ วันหยุดก็อยากพักผ่อนนะคะ ก็ไม่ได้พักผ่อนหรอกทำงานด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศสวยงามมาก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ